สวัสดีครับสำหรับพระที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมก็เจอหลายแม่พิมพ์หลายบล็อกด้วยกันนะครับองค์นี้ก็เป็นหนึ่งในแม่พิมพ์ที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะสังเกตดูผิวเป็นผิวหางกระเบนนะครับ การตัดขอบด้านบนอาจจะตัดชิดเส้นซุ้มไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ขาดความสวยงามก็แสดงว่า ช่วงที่ ได้ทำการ ปั๊มพิมพ์พระนะฮะก็มีความเร่งรีบนะครับ แล้วก็ความละเอียดปราณีตของผู้ที่กดพิมพ์แล้วก็ตัดพิมพ์ นะฮะก็ค่อนข้างจะ เร่งรีบเหมือนกันไม่ละเอียดรอบคอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยัง มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของพระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะจุดสังเกต หลักๆก็คือต้องมีการนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ แล้วก็ต้องมีเส้นแซมใต้ตักแล้วก็เส้นแซมใต้ฐานบัวหรือฐานที่สองนะครับ ถ้าไม่มีเส้นแซมเราก็ต้องตีว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับส่วนพระเกศนะจะมีลักษณะคล้ายกับดอกบัวตูมนะฮะก็เป็น ที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ด้านหลังองค์นี้ประทับตามไว้ บ่งบอกว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหมนะครับน้ำหมึกมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกทำให้สีสันเจือจางลงนะครับ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้งไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดอันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณานะครับถ้าองค์ไหน มีเส้นตรง ไม่มีเว้าไม่มีโค้งไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม หรือไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ด้านข้างนะฮะตามขอบก็มีคิโกะฝังติดอยู่ในรอยปริรอยแยกนะครับ ด้านในองค์พระกดพิมพ์ได้ลึกพอสมควรนะฮะองค์พระนูนเด่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงทำให้เส้นสายต่างๆบางเส้นไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะฮะปั๊มตาวัดไว้น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ เนื้อพระเป็นสีขาวนะฮะ ด้านหน้า มองเห็นจากรูปภาพเราจะเห็นผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะฮะทั่วทั้งองค์เส้นสายก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโดยเฉพาะเส้นซุ้มนะครับ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะเป็นภาพด้านหลัง จะเห็นเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะตามขอบ เนื้อ มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะมีสูงมีต่ำนะครับ น้ำหมึกน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินม่วงนะฮะตรงนี้เป็นลักษณะของผลึกแคนไซต์นะเป็นเม็ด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 เป็นเกล็ดนะครับ เมื่อเห็นผลึกแคนไซต์เราก็สบายใจได้ว่าพระองค์นี้ต้องเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคและเป็นพระที่เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชาไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ ผิวเริ่มเป็นผิวหางกระเบนแล้วนะฮะด้านหลังนะครับ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีผลึกแคนไซต์ปรากฏให้เราเห็น ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะเป็นผิวหางกระเบนนะครับ มีปูนงอกขึ้นมาทับเส้นของน้ำหมึก ภาพนี้เป็นหัวไหล่ขวาขององค์พระนะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำนะฮะมีการเซตตัว ตามซอกแขนก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติดนะครับ บริเวณหัวไหล่ก็เช่นเดียวกันข้างแขนก็เช่นเดียวกัน บริเวณพื้นคูหาผิวเป็นผิวหางกระเบนซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ส่วนที่สูงเป็นส่วนที่สีขาวใสนะฮะส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเป็นส่วนที่ต่ำ แล้วก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติดในส่วนที่ต่ำนะครับ ภาพนี้เป็นด้านบนนะด้านขวาขององค์พระนะฮะ บริเวณขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะมีปูนงอกขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ บริเวณล่างสุดตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกันนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะตามขอบพระ ภาพนี้เป็นหัวฐานเขียงหรือฐานล่างสุดนะครับด้านซ้าย ภาพนี้เป็นหัวฐาน เขียงด้านขวานะฮะ ไม่ว่าจะมองไปตรงไหนนะฮะเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของ องค์พระนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะแล้วก็มีเส้นแซม ขึ้นไปใต้ฐานบัวหรือฐานที่สองนะฮะ ที่กุที่เกาะจับติดก็มีสารพัดชนิดนะฮะลงไปเกาะจับไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ใบหญ้าขี้ดินขี้ทรายขี้ฝุ่นขี้ผงนะครับ รวมถึงพวกเศษทานต่างๆด้วยนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของฐานที่สองหรือฐานบัวนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นแซมใต้ตัก อันนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ไม่มีเส้นชายจีวร การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะอันนี้เป็นหัวเข่าขวาตรงนี้เป็นหน้าแข้งนะฮะอันนี้หน้าแข้งซ้ายเส้นนี้เป็นหน้าแข้งขวานะฮะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร วงแขนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะตรงบริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาวนะฮะ หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของเส้นซุ้มด้านบนนะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของพระเกศหรือพระรัศมีนะครับ พระพักตร์หรือใบหน้านะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะฮะ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์เกิดจากสภาพแวดล้อมในเจดีย์เป็นตัว ทำให้เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงไป พร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจาก ใบหน้าหรือพระพักตร์นะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกันนะฮะมีการเซตตัวปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ บริเวณ หน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เส้นของแขนก็ขยุกขยิกนะครับ การนั่งเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ มีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวนะที่มีเส้นชายจีวรนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นหน้าแข้งซ้ายตรงนี้เป็นหน้าแข้งขวานะครับ ฐานบัวหรือฐานที่สองนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะจุดสังเกตก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะฮะ พระ ที่บรรจุนี่อยู่ในเจดีย์หรือกรุอื่นนะฮะ ก็จะไม่มีลักษณะเหมือนพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็ หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ด้านหลังนะฮะประทับตาวัดใหม่เอามาลดไว้ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ เส้นสายก็คมชัดนะฮะ แสดงว่าพระองค์นี้ ในขณะปั๊ม เนื้อพระหลังพระก็จะแห้งสนิทนะครับ ผิวเป็น ผิวหางกระเบนนะมีสูงมีต่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากการงอกของปูนนะครับ บริเวณนี้น้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุนะฮะทำให้เกิดมีสีที่เข้มขึ้น ตามขอบนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น น้ำหมึกช่วงนี้ค่อนข้างจะเลอะนะฮะ ซึ่งอาจจะเกิดจากพื้นที่ตรงนี้มีความเปียกชื้นนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คไอแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ ตอนนี้เราหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดดีนะฮะ ที่น้ำยากระจายไป ตามที่เราเห็นนี่ก็เพราะว่า ด้านด้านหลังพระจะมีขี้กรุนะฮะมีเป็นขี้ฝุ่นขี้ผง นะฮะจึงทำให้น้ำยา ไหลกระจายไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าน้ำยาส่วนใหญ่ก็จะเกาะเป็นเม็ดบนผิวพระนะครับ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระในการสร้างก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ หลังจากพิสูจน์เสร็จ นะฮะ ก็ต้อง เช็ดน้ำยาออกนะครับเพื่อ ป้องกันน้ำยากัดเนื้อพระนะครับ ถ้าพระองค์ไหนที่เป็นพระใหม่ พระเรซินพระปูนปลาสเตอร์พระที่ไม่มีส่วนผสม ในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอยนะฮะ เวลาหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจายไปตามพื้นผิวไปเกาะเป็นเม็ดกลมนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เรามา ใช้พิสูจน์ได้นะฮะ ส่วนน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ก็สามารถทำเองได้นะฮะโดยใช้ น้ำส้มสายชูกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำอีกสี่ส่วนนะฮะก็ สามารถนำมาใช้เช็คอายุแคนไซต์ บนองค์พระได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่ออีกหน่อยนะครับ มาดูด้านบนนะฮะดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พระสมเด็จ บางขุนพรหมกรุใหม่นี้นะฮะสังเกตดูว่า ไม่ว่าเราจะดูจุดไหนตรงไหนเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เนื้อพระมีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้งองค์นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างไม่ใช่มนุษย์ทำนะครับ ส่วนที่กรุนะฮะ มีหลายแบบนะครับไม่ใช่ต้องแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นถึงจะเป็นพระแท้นะฮะหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพบนองค์พระนะครับ พระองค์ไหนผิวพรรณเรียบตึงนะฮะไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีเว้าไม่มีโค้งนะฮะ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม กรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะ มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เส้นสายต่างๆก็ ชัดเจนสมบูรณ์นะฮะ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ